สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกับอีธานใน Resident Evil ภาคที่ เจ็ด นะครับผม จาก part ที่แล้วที่เราไปตามหาคีย์การ์ดสองอันที่ไอ้ลูคัสมันให้เราหา เพื่อจะไปช่วยโซอี้กับมีอาโอเค เราได้มาครบแล้ว เดี๋ยวเราไปบุกบ้านไอ้ลูคัสกัน ไปดูกัน ทางนี้ทางนี้เกือบผิดทาง เอ๊ะ นี่มีอะไรปะไม่มี ยาบำรุงเอามาทำอะไรจ๊ะ อ่ะ เปิดแล้ว ไอ้ยาเปิดแล้ว เปิดเข้าไปดิ อืม ตืดมาก แสบตาแท้ Let's Let อะไร Let's go หรือเปล่า อือหือดนตรีหลอนแท้
Fucking thing work.
อือหือไอ้ลูคัส
Ethan.
อีธาน อีธาน
Ethan. Ethan, Ethan.
อีธาน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะรอก่อน
Hold on, hold on,
ฉันมีอะไรให้
hold on.
แก
I got something for you. Looky, looky what I've got.
ดูนี่สิ รู้ไหมมันไว้ทำอะไร
<laughs> You know what this is for? You know what Zoe wants to do with this?
แกรู้ไหม ว่าโซอี้อยากจะทำอะไรกับมัน
<laughs> Oh, she thinks this thing is special.
เธอคิดว่าเจ้านี่มันพิเศษ
Mm-mm. Mm-mm.
อืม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 
No, Ethan.
ไม่อีธาน มันไม่ได้ พิเศษแต่นี่ต่างหากที่พิเศษ
That ain't special. This, this right here is special. You see,
คืองี้นะอีธาน ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่อยากย้อนเวลาไป
Ethan, not everybody wants to turn back
โอ้ เจ็บ
the clock.
อาย
What?
ว่าไงนะ อะไรเอเวอร์ลิน
What, Evelyn?
ฉันแค่พยายามให้เขา
I'm just trying to show him.
เห็น
I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were.
ฉันแค่ พยายามให้เขาเห็น ว่าไม่ใช่ ทุกคนที่อยาก กลับไปเหมือนเมื่อก่อน
Zoe's a stupid
นาง โซอี้มันโง่เธอไม่เข้าใจ
bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all.
ไม่ อยากกลับไป เป็นเหมือนเดิมเหมือน ก่อน ที่ พ่อฉันกับก่อน ที่พ่อฉันเจอเธอ
Not everybody wants to turn back the clock.
ไม่ใช่ทุกคน
So,
ดังนั้น ดังนั้นนะอีธาน
so Ethan, <clears throat> Ethan,
เชิญนาย
you can, uh,
เออ เชิญ นายคานอยู่ใต้ซากบ้านผุๆพังๆนั่นเพื่อมองหาส่วนผสมได้ตามสบาย
you can, um, crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a
เลย แต่ แกจะไม่เจออะไร หรอกอีธาน
goddamn thing, Ethan. You make that serum?
แกอยากทำเซรุ่มใช่ไหม
Ooh, baby.
โอ้เด็กน้อย
<laughs> You're gonna have to come for me.
งั้นแกต้องมาหาฉัน
You hear?
ได้ยินไหม
But come on, Ethan.
เร็วเข้าอีธานแกคิดว่าไง
What do you say?
โอ้ยระเบิดใส่หน้าไม่ให้กูตอบเลยฮัลโหล
Fuck!
บ้าเอ้ยใช่ฟ้าฟ้าเฮ้ยแข่งทาสีมีอะไรไหมตรงนี้เฮ้ยสมุนไพรเอ่อยิงมันก่อนเลยอืม
Wow, wow, wee, wow, woo!
โอ้สายตาดีนี่
You have got a good eye.
ไม่รู้เห็นเส้นๆกูยิงก่อนได้อะไรมาไม่รู้จุ๊บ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 วิ่งไปก่อนนี่นี่นี่อีกงั้น
Careful now.
ระวังด้วย
<laughs> They bite back.
พวกมันกัดนะไอ้ยาหนีก่อนเลยเนี่ยอืมเฮ้ยขอโทษที่ทำให้วุ่นวายนะเฮ้ยนั่นไงไอ้ที่สมผัสนี่ได้ชุดคิดอ่าตัดไปดิไอ้ยะลูกซอง
Ethan, that is
อีธานฉันไม่ได้วางระเบิดให้แกผ่านได้แบบนี้นะไม่รู้ก็เห็นก็ยิงก็กลัวบ้างบางทียิงก่อนเลยไม่รู้อือหือระเบิดแกมีปัญหาอะไรกับลังงั้นเหรออีธานไม่รู้ตกใจยิงไว้ก่อนจบนะโอ้โหไปยังไงวะเนี่ยนี่ไงยิงหนึ่งคานไปก้มไปอึช
Ooh, guess I'm gonna have to step up my...
อืมพูดอะไรวะไม่ได้อ่านไม่ทันเคลียร์เรียบร้อยโอ้ยมือสั่นกะแล้วต้องมีรหัสผ่านใช่ไหม
I know. Fucking password, right? Mm, why don't you try zero eight one four?
ลองกด ศูนย์แปดหนึ่งสี่สิ
No, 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 no.
ไม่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 
zero six
ศูนย์หกสองหนึ่ง
two one. No, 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 it's zero five one four.
เออไม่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  ศูนย์ ห้าหนึ่งสี่ต่างหาก
Oh, come on. Take a chance.
เอาเลย
You never know.
ลองดูสิแกไม่มีทางรู้หรอกศูนย์ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
Tick,
ติ๊กต๊อกติ๊กโอ้โห
tock, tick,
ถ้าโดน
tock,
ที่แตก
tick,
แน่นอน
tick, tock.
เจ้าเล่ห์นะ เนี่ยประตูเปิด มันจริงๆเลยนะ ไอ้ลูคัสเนี่ย อื้อหือ มีสองลัง ไม่รู้ อันไหนเป็นอะยิง โอ้โห ฟุก สารเคมีเหลว เปิด อันนี้มีอะไร ไม่มี อันนี้ เสียงดวงปะ พัน เฮ้ย ได้กระสุนมันฟก ไอ้ยะ ลองลูกซองหน่อยไหม หืม เสียงอะไร นั่นไง เฮ้ย หัวแตกดิคัช หืม ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไร เอา เอา เอาผิดทาง <laughs> เฮ้ย โห นี่ไม่ต้องมีอะไรแบบ ตื่นเต้ว ตื่นเต้วแน่ โอ้โห คุณพระ เรียนบนก่อนเลย อ่า อันบนแตก นี่มีอันล่างด้วย เดี๋ยว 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 ถอยก่อน อ่า อันล่าง แล้วก็อันนี้ ถอย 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 อันนี้อีกอันหนึ่ง อย่านะ เปิด เหรียญโบราณ เอาไปเอาของ ถอยก่อนเลย นั่นไง ว่าแล้ว อะไรอะ เตลอยเฮีย นี่ ตรงนี้ต้องมีอะไร เฮ้ย โอ้โห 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งหลักแป๊บ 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 เฮ้ย ไม่โดน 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 เฮ้ย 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 หมด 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 อือหือ อืม เฮ้ย อย่าเข้ามา โอ้ย อื้อหือ อะไรของมันเนี่ย เดี๋ยว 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 ตัวอะไรกระโดด มันมี ตัวอะไรกระโดด ตกใจ ตายไหม ตายเถิด เออ ตายเถิด ความตกใจทำให้ไม่แม่น มีอะไรไหมในนี้ สมุนไพร เออ เก็บมาเถอะ อะไร กระสุนลูกซอง เออ ฮะ ผงดินปืน เดี๋ยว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  โอ้ มีแค่นี้เหรอ โอ้ใจร้าย โอ้ ผสมขวดแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ จะตายเอา แต่นะ อย่าเพิ่งมากันนะ เปิดเข้าไปก่อน เฮ้ย แล้วนี่เชื้อเพลิงแข็ง กระสุนลูกซอง มีไอ้นี่ อ่ะ เดี๋ยวขอเซฟกับจัดการก่อนนะ มา เอา มา ไป เรียบร้อย จะโดนอะไรก็ไม่รู้ เก็บของก่อนได้ไหม ไอ้ยา เฮ้ย ผงน้ำมะเชง จัดไป นั่นไง ว่าแล้ว อืม อืม ขั้นสูงเหรอ โอ้ ไม่มีอะไรให้ผสมเลย อ๋อ มี นี่ ไปก่อน กระโดดลงไปเหรอ อืม ชัดเลย ได้เลย ได้เลย สุนลูกซอง อืม ระเบิดหรือเปล่า เฮ้ย ลูกซองเยอะด้วย เอ้ย ดีว่ะ แบตเตอรี่ เดี๋ยว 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 อ่า ยิงก่อน ซอง อ่า ได้นี้ ไอ้ยะ มา เดี๋ยว มีอะไร ไม่มี ใช้แบตใช่ไหม ลูกซอง เฮ้ย นี่ก่อน อ่า แบต โอ้ย ระเบิดด้วย ทำไมระเบิดล่ะ เอาแล้ว
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the
สุภาพ บุรุษและสุภาพสตรีทุก ท่านขอต้อนรับสู่ การต่อสู้ในโรงนา
Keep it clean, gentlemen. We have rules.
อย่าโกงกันนะท่านสุภาพบุรุษเรามีกฎอยู่โอ้ย เอาไปก่อนเลย
Fuck you too.
อี เอาไปอีกดอก ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเอาไป
It's how you deal with hardships in life that makes you a man, Ethan.
อีกดอก
Damn.
อืม อืม อืมอืมโอ้ย แสบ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  โอ้ย เอ้ยทำอะไรอ่ะ อืม
I'm impressed.
ไอ้อ้วน
Not only are you still alive,
อื
I hope your fingers and toes.
มเอาหัวแตกไปเลยเฮ้ยไม่แตกว่ะ เฮ้ยหนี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 มันก่อนหนีมันก่อน
Uh, I really don't know what to say about that.
น้ำน้ำ น้ำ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  อ้วกอ้วกอ้วกใช่ไหม อ้วกใช่ไหม โอ๊ยไม่ทันกดไม่ทัน อือ โอ๊ย
Need a girlfriend real bad, Ethan. Can you help me find a girlfriend?
อืม ตายไหมตายไหม ตาย
Oh.
โอ้อยากพักเหรออีทาเอ้ย
Man down, fat man down.
อะไรอะ
Eh, he was never my favorite anyways.
อะไรอะ กดปึ๊บ ทำไมอะมีอะไรเมื่อกี้โดนอะไร ขึ้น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  เอ้าเปิดข้างหลังโอ้โห เมื่อกี้อ่านไม่ทันว่ามันพูดอะไร แรง มาก็ไม่ได้ใช้ ยาบำรุง มีอะไรอีกไหม เฮ้ยอะไร สารเคมีเหลวอะไรดี ทำน้ำหมักก่อนแล้วกัน น้ำสมุนไพร หนึ่งสี่ศูนย์แปดแกจะเป็นลายต่อไป ไม่ลุกนะ อย่าลุกขึ้นมานะ เหรียญโบราณ อย่า เอ้ย โอ้ไหนเนี่ย โอ้นี่ เอ้าไม่มีที่ save ให้เหรอ เอ๊ะไม่เป็นไร หนึ่งสี่ศูนย์แปด หนึ่งสี่ศูนย์ เฮ้ยไม่ใช่ อ่ะ อ๋อ open open the door
No, buddy, this is a test of skills, so no cheating.
เฮ้ยนี่มันการทดสอบทักษะ ห้ามโกนเด็ดขาด
That shit you're carrying, get rid of it.
ที่ที่ แกถืออยู่ในมือทิ้งไปซะ ใครจะไปทิ้งวะ
That shit you're carrying, get rid of it.
ทิ้งก็ได้อ้าวไม่มีละในตัวเนี่ยโอ้โห อ่ะปิดประตูใส่ซะงั้น
Have a nice day.
ขอให้โชคดี อืม โอเค จด กด
All right, what do you say we play a little game?
เอาละเรามาเล่น เกมกันหน่อยดีไหม
All you gotta do is light a candle
แค่ต้องจุด เทียนและเอาเค้กไป
and put it on the cake.
Kiss my ass.
พ่อมึงตาย
Ethan, language.
อินเค
There are children in the building.
อีธานระวังคำพูดหน่อยในนั้นมีเด็กอยู่ด้วยนะ
I think.
ที่ไหนสักแห่งคิดว่า นะแต่ไม่แน่ใจหรอก
I'm not sure anymore.
โอ้โหไฟแรงแท้ เราเล่นมันแล้วไม่ได้แดกกูหรอก ไปเข้าไป ลูเซอร์แน่นอน บอกแล้วเล่นมันแล้วมันไม่คิดว่าจะเปลี่ยนเลยเหรอ ฮะ เอา ดูสิ แต่เย็นมากนะอีตาเนี่ย เอาจุดไฟ อ้าวไฟดับ อ่ะ Happy birthday Happy birthday ปักเทียนรู้มันจะระเบิด หนีดิหนีสิอีธาน <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยแก
Motherfucker! You're supposed to die!
ตายไปได้แล้วโอ้โหย เก็บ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  ดึงดึงอืม ดึงออกไป จัดเข้าไปดิ ไปลูคัส เรียบร้อยถอย อือหือเรียบร้อยระเบิด คนที่ควรจะ โดน
That was supposed to be for you, goddammit!
แบบนี้น่าจะเป็นแกนะปัดโท ไฟลุกไฟลุกไฟลุก โอ้โอ้โอ้ หนีไปไหน หนีไปไหน เก็บเก็บก่อน นี่ส่วนหัวเหรอ หัวซีรีส์ดีโอเค
Finally.
ในที่สุด ให้แผนที่ ดูสิ
Mia?
มีอา
Mia!
มีอา
Mia!
มีอาแต่ยังไม่ตายแกเป็นใครแกอยู่ไหน
Where are
We're just beyond the
เราอยู่ที่ท่าเรือนอกห้องเร็วเข้า
that
Well now,
เอาละอีธาน
eat.
the fuck do you want?
แกต้องการอะไรแกตาย
You? Dead? Huh. Guess that's not in the cards.
สงสัยว่า นั่นจะไม่ถึงเวลานะ
Not yet.
Lucky me.
โชคดีนะเรา
Look,
นี่ ถ้ามีเรื่อง
unless you have any more surprises for us, I
เซอร์ไพรส์อะไรเหลืออีกแล้วขอ
Oh.
suggest you...
แนะนำว่าให้
<laughs> Now that would be telling, Ethan.
แบบนั้นก็ บอกมากเกิน ไป สิอีธานฉันไม่ชอบ spoil นะ
And I don't do spoilers.
Dick.
อีกแบบเอ้ย อ้าวมาใส่ของเสร็จแล้ว แล้วก็ save เสร็จแล้วแต่ เราเปิดเจอขวานของเล่นน่าจะลืมเอาโอเคเดี๋ยวลองกลับไปเอา ของ ไปลองดูว่าขวานของเล่นมันทำอะไรได้ โอเคเดี๋ยวไปกันนะครับ เอา มาถึงแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าขวานเด็กเล่นมันจะ ใช้ทำอะไรนะ เป็นเลขจริงๆด้วย ได้ยาเพิ่มเสถียรภาพคืออะไรวะ อ่ะกลับมาแล้วไป ลุยกันต่อ โอ้กระสุนลูกซอง กระสุน ปืนพก โอ้ ดีนะ เราก็เนียนเก็บมาด้วย อืมวิ่งไป
I'm coming, Mia.
ผมมาแล้วเมีย จ้ะตามไปช่วยเมีย เฮ้ยกระโดดอ๋อไม่ใช่ โอ้โหโหทางนี้หรือเปล่ามาทางนี้ก่อนแล้วกัน นี่ถือมีด นี่ฟันเขาโอ้โหกระสุนลูกซอง ทำน้ำก่อน ผมเป็นพกเอามาเยอะๆเอามาเยอะๆมีอีกไหมไม่มี กระสุนปืนพก มีอะไรเก็บอีกไหมเนี่ย ไม่มีไม่มี ซองก่อนเลยเผื่อมีอะไรเกิดเข้า นั่นไง เฮ้ยหัวแตกกันไป โอ้โหมาโอ้โหมาจากไหนกันเนี่ยมาจากไหนกันวะ อืม อืมเดี๋ยว reload ก่อน reload ก่อน มากันอีกเหรอ โอ้ ก็เยอะไปนะบางที มาอีกไหม ไม่มีละ ไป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  ไม่น่ามีแล้วมั้ง โอ้โหมันมา ตรงหน้าเลยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไอตัวนี้มันอืม โอ้โหอะไรกันคลัชเนี่ย เอาสิเอาสิ ซองอยู่ในมือไม่กลัวเว้ย เพลงเงียบ โอ้โหเข้ามาโอ้โหของเต็มเต็มเลย ฟันเข้าไปดิโอ้ยลูกซอง เฮ้ยโอ้โห โอ้มี ของเก็บเต็มเลย อ๋อโอ้ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอ้าวเต็ม โอเคงั้นเดี๋ยวเราเซฟแล้วก็ จัดของแป๊บนึงนะครับ